สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดซานตาคลอสกันนะครับ เพราะว่าใกล้จะถึงช่วงคริสต์มาสแล้ว เอาซานตาคลอสแบบง่ายๆก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดหัวกลมๆให้ซานตาคลอสนะครับ เสร็จแล้วซานตาคลอสก็จะวิ่งไปส่งของขวัญ เวลาวิ่งนะครับ วิ่งแบกของตัวจะแอ่นไปด้านหน้านิดนึง แล้วอีกอย่างซานตาคลอสก็จะอ้วนๆใช่ไหม เราก็จะวาดตัวใหญ่ๆหน่อย แบบนี้นะครับ แล้วก็ขานะครับ แล้วก็แขน แขนข้างนี้ไม่เห็นนะครับ จะเป็นมือ แล้วก็แบก แบกถุง แบกถุงของขวัญใหญ่ๆเลย หน้าหันมาทางนี้ละกัน มีหมวกนะครับ อ่ะ โครงสร้างง่ายๆแล้วนะครับ ต่อมาก็วาดเป็นหน้าซานตาคลอสนะครับ มีเป็นหนวดเข้ามานิดนึง นี่เป็นจมูกนะครับ แล้วก็เป็นหนวด เป็นปากนะครับ แล้วก็เป็นตา วาดตาโตๆเลยนะครับ วาดคิ้วด้วย หนวดซานตาคลอสนะครับ ทำเป็นหยักๆนิดนึงเราก็ได้หน้าตาของซานตาคลอสแล้วนะครับ เป็นไงเอ่ย ง่ายไหม แล้วก็หมวกนะครับ หมวก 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 ตรงนี้จะเป็นตรงสีขาวๆของหมวกนะครับ แล้วก็ เป็นหมวก สีแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นปอมๆตรง ปลายหมวก ต่อมาก็วาดแขนก่อนเลย ซานตาคลอสวิ่ง ต่อมาก็ลำตัวซานตาคลอสนะครับ ตรงนี้เราหยุดแค่นี้ก่อนเพราะอะไร เดี๋ยวเราจะ วาดเป็นเข็มขัดให้ซานตาคลอสด้วยนะครับ เป็นเข็มขัดเส้นเล็กๆก็พอ แล้วก็จะเป็นชายเสื้อนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น ตรงปลายของชายเสื้อ แล้วก็จะมีตรง ตรงที่เหมือนติดกระดุมติดซิปตรงกลางลำตัวนะครับ แหม ไม่ใช่ติดกระดุมติดซิปสิ มันเป็นอะไรสักอย่าง ถุงของซานตาคลอสนะครับ ทำเป็นถุงยับยับนิดนึง อ่า ปั๊บ แหม แล้วก็ขึ้นมานะครับ ข้างในนี้มีของขวัญเต็มไปหมดเลย แล้วก็ขานะครับ ซานตาคลอสวิ่งอยู่ นี่ซานตาคลอสอันนี้ไม่ค่อยอ้วนนะครับ แต่ก็ ก็ยังเป็นซานตาคลอสนะครับ ต่อมามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ ใช้ปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้นรอบนอก อันนี้ตรงปอมปอม อันนี้ก็ หมวกยาวออกมา ยาวออกมา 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 อ่า ต่อมาก็ ปลายหมวก แล้วนี่ก็เป็น หนวดนะครับ หนวดของซานตาคลอส ทำเป็นหยัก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 ด้วย นี่เป็นถุงมือซานตาคลอสนะครับ ซานตาคลอสอยู่ขั้วโลกเหนือจะหนาวมากนะครับ ก็จะใส่ถุงมือหนาๆ ก็ตัดเส้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้เราก็จะขีด ตรงถุง ถุงของขวัญของซานตาคลอสไปก็จะเป็นการ ตัดเส้นรอบนอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ป๊บ แน่ ต่อมาทำอะไรเอ่ย ใช้ปากกาที่เล็กลงนะครับ เก็บรายละเอียดด้านใน คริสต์มาสหรือปีใหม่นี้เราจะมีซานตาคลอสเยอะมากนะครับ จะวาดไปเรื่อยๆนะครับ คิ้วของซานตาคลอส หนวดซานตาคลอสนะครับ เคราของซานตาคลอสยาวลงมาเลยนะครับ นี่ก็เป็นหนวด ซานตาคลอสเป็นคุณลุงใจดีนะครับ จะยิ้มตลอดเวลา ลูกกระตาด้วย มีแววตานิดนึงนะครับ แล้วก็ระบายดำๆไปเลย ปึ๊บ มีแววตานิดนึง แล้วก็ระบายดำๆไปนะครับ แบบนี้ ปลายแขนเสื้อของซานตาคลอสนะครับ แล้วก็ถุงมือ ถุงมือซานตาคลอส ถุงมือหนาๆ นี่ก็เสื้อนะครับ เสื้อที่ มีเข็มขัดรัดด้วย มีหัวเข็มขัด เดี๋ยวเว้นว่างไม่ไม่ระบายดำตรงเข็มขัดนะครับ ต่อมาก็ ปลายขากางเกงนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับภาพซานตาคลอสนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวจะลองหาวิธีที่ง่ายกว่านี้ เพื่อน้องๆที่ ยังวาดรูปไม่ค่อยเป็นได้หัดวาดนะครับโอ้ปากกากระเด็น ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ